ไม่เอาช้อน
คนเราอ่ะมันต้องยิ่งใหญ่
ใส่ผักด้วยอ่ะใส่ผักด้วยได้ไหม นะครับ ตืด
ตอกไข่ไม่เป็น
ใส่ไปทั้งลูกเลยงั้นอ่ะ
ตอกดิ
เตาะเข้าไปเนี่ยนะ เออ เปลือกลงไปเต็มๆ <laughs> ไม่ลงกระทะก่อนอย่าพึ่งเดี๋ยวเป็นข้าว
อ่ะ
ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนให้มันลงกระทะก่อน ปล่อยให้มันสุกก่อนแป๊บนึง